สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตกหนักแทบทุกวันเมื่อฝนตกหนัก น้ำก็ขังทำให้พริกของเราเกิดอาการใบเหลือง และเขาก็จะลามไปยังต้นอื่นๆ เราจะมาดูวิธีที่จะป้องกันโรคเชื้อราใบเหลืองรากเน่าโคนเน่าให้กับต้นพริกและพืชผักสวนครัวอื่นๆของเราด้วยสูตรง่ายๆ เดี๋ยวเราไปชมสูตรง่ายๆสูตรนี้กันเลยค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ป้องกันเชื้อราใบเหลืองก็จะเป็นปูนแดงหนึ่งช้อนละลายกับน้ำให้เขาตกตะกอน ต่อมาก็จะเป็นยาพารา และน้ำยาล้างจานเรามีแค่สามอย่างเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ สูตรนี้เราก็จะใช้น้ำประมาณสองลิตร และเราก็จะใช้ยาพารายาพาราก็จะช่วยป้องกันโรคเชื้อราใบเหลือง ป้องกันแมลงต่างๆ เราก็จะใช้ยาพาราจำนวนสองเม็ด เราจะทุบให้ละเอียดหรือว่าเราจะลงไปละลายกับน้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้น้ำปูนแดง น้ำปูนแดงเราใช้ประมาณหนึ่งลิตร ละลายกับน้ำ เอาแต่น้ำใสๆของเขา น้ำปูนแดงก็จะช่วยป้องกันเรื่องโรคเชื้อราใบเหลืองให้กับต้นพืชผักสวนครัวและไม้ผลของเราในสวนค่ะ ต่อมาก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างจานใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับใบช่วงนี้ฝนตกบ่อย เมื่อเราลดด้วยสูตรนี้ก็จะให้เขาจับใบอยู่กับต้นพืชผักต้นพริกของเรานานๆค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักพืชผักสวนครัวของเราก็จะเกิดอาการใบไหม้ใบเหลือง เช่นต้นพริกของเราเราก็จะใช้สูตรนี้ลดเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่า และอาการใบเหลืองเชื้อไวรัสต่างๆค่ะ เราควรใช้สูตรนี้ฉีดพ่นหรือว่ารดเขาบ่อยๆค่ะ อย่างน้อยทุกเจ็ดวัน อาการใบเหลืองนั้นเขาก็จะร่วงหลุดลงไป ก็จะเกิดใบใหม่ขึ้นมาทดแทน เมื่อเกิดใบใหม่ขึ้นมาทดแทน เขาก็จะมีต้นที่แข็งแรง ยอดที่แข็งแรงก็จะติดต่อออกผลที่ดกให้เราเหมือนเดิมค่ะ เราควรใช้สูตรนี้บ่อยๆ เพื่อให้เขามีต้นที่แข็งแรงต้านทานต่อโรคเชื้อราใบเหลือง สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆ และประหยัดต้นทุน เพื่อนๆก็ลองไปทำรดพืชผักสวนครัวที่บ้านกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ